เนี่ยนะครับเริ่มจากใบแรกนะครับเพื่อนๆ พวกเขามาแบบ เยอะมากนะครับ ผมเนี่ยแบบ ตอนแรกว่าจะเอาพวกสาร เช่นน้ำส้มควันไม้ลองพ่นดูนะครับแต่ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับ กำลังคิดหาวิธีอยู่นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บ้านสวนลุงติ่ง นำเพื่อนๆกลับมา กับปัญหาเดิมที่ผมเคยทำไว้ใน EP 121 นะครับ ที่เจ้าต้นสูงเกือบ2 เมตรต้นนี้นะครับผม เจอปัญหานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ขนาดผมมาใกล้ๆนิดเดียวนะครับพวกเขามาแล้วนะครับ ก็คือเจ้ามดแดงพวกนี้นะครับผม เมจิกกายต้นนี้นะครับสูงเกือบ2 เมตรใบกว้างเกือบเมตรนะครับ ปรากฏว่าที่ผมเคยทำไปนะครับเพื่อนๆ มันมีปัญหา ก็คืออยู่ๆก็มี มดแดงจำนวนมากๆพวกนี้นะครับ เข้ามาอยู่ที่ใต้ใบนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆแบบ มาเยอะมากนะครับ จนผม งงมากเลยนะครับเนี่ยฮะผมตกใจนิดนึงนะครับ คือปริมาณเขาตอนแรกเนี่ยมาอยู่ก็ไม่กี่ตัวนะครับ แล้วก็ใบเนี่ยต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่สูงใหญ่นะครับ ผมเก็บไว้4ใบแล้วก็กำลังมีใบเล็กออกมา1ใบนะครับ ปรากฏว่าในทุกๆใบเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเดินให้เพื่อนชมนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขามาเพื่ออะไรนะครับ เนี่ยนะครับเริ่มจากใบแรกนะครับเพื่อนๆ พวกเขามาแบบ เยอะมากนะครับ ผมเนี่ยแบบ ตอนแรกว่าจะเอาพวกสาร เช่นน้ำส้มควันไม้ลองพ่นดูนะครับแต่ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับ กำลังคิดหาวิธีอยู่นะครับนี่คือใบที่2นะครับ เพื่อนเห็นไหมฮะสูงยากนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับแบล็คเมจิกกายต้นนี้นะครับถูกบุกรุกด้วยมดแดงนะครับ จำนวนมากด้วยนะครับ ในแต่ละใบนะครับ นี่ใบที่3นะครับเพื่อน ดูครับ และนี่ก็คือใบที่4นะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ เยอะจนน่าตกใจครับใบหนึ่งน่าจะเป็นร้อยๆตัวนะครับ เนี่ยนะครับเขาอยู่แบบ เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้บ้างเปล่าครับผมนี่เจอครั้งแรกนะครับยังงงอยู่เลยนะครับว่าเอ๊ะ ทำไมอะครับเขาถึงมา รวมตัวอยู่อย่างนี้นะครับหนีศัตรูหรือว่า ยังไงก็ไม่ทราบได้นะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดมีวิธี ไล่เขาได้เนี่ยช่วยบอกนิดนึงนะครับผม ตอนนี้ผมแบบ กำลังมึนมากนะครับ จะใช้แบบเคมีก็ไม่อยากใช้นะครับ เพราะว่าเราก็ปลูกต้นไม้แบบอินทรีย์มาตลอดนะครับ นู่นนะครับ เยอะแบบโอ้โหเยอะจริงๆครับ เยอะจนตกใจเลยนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะลองค้นหาวิธีแก้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่หนึ่งอาทิตย์ผ่านมานะครับที่ผมปล่อยเขาอยู่มาแบบนี้นะครับผมจาก EP 121 นะครับ ผ่านมาเกือบอาทิตย์แล้ว ก็ยังแก้ไม่คิดไม่ตกนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับ เพราะปัญหาที่เราเจอก็คือว่าเวลาเราเดินเข้ามาใกล้เนี่ย ใบนี้มันสูงท่วมหัวนะครับทีนี้ผมเดินเข้ามาลอดใต้ใบเนี่ย เขาก็จะกัดขึ้นมาที่เส้นผมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ทำให้เราเป็นอันตรายนิดๆนะครับเพราะว่าเขากัดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับตัวเล็กๆแค่เนี้ย ทีนี้เวลาเราจะมาทำยอดไหลจะมาดูแลต้นเนี่ย เหมือนเขาจะคอยรบกวนตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด เพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็ บอกด้วยนะครับผม เนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็คงแค่มาถ่ายให้ชมเฉยๆนะครับยังไม่ได้ใช้เคมีหรืออะไรทั้งสิ้นในการกำจัดเขานะครับ กำลังสังเกตพฤติกรรมเขาอยู่นะครับว่า จุดประสงค์ในการอยู่บน โคโลคาเซียของมดแดงเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ แต่เริ่มเหมือนกับเยอะขึ้นนะครับผมนึกว่าจะมาแป๊บเดียวแล้วหายไปนะครับแต่ก็ยังไม่หายนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำช่วยแนะนำมาด้วยนะครับผม ส่วนผมก็คงเฝ้าดูพฤติกรรมของเขา แต่คิดว่าน่าจะไม่ทำร้ายแบล็คเมจิกกายต้นนี้เท่าไหร่นะครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆวันนี้แค่มาอัปเดต เรื่องมดแดงกับโคโลคาเซียนะครับเผื่อมีปัญหาเดียวกันกับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับผม จะได้ช่วยกันแชร์ความคิดนะครับว่าเราจะดูแลต้นไม้ กับมดแดงยังไงนะครับผมวันนี้บ้านสวนลุงติ่งขอลาไปก่อนนะครับผมเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ดูนะครับ แบล็คเมจิกกายต้นนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับว่า เป็นปกติดีนะครับแต่หลังใบเต็มไปด้วยมดแดงครับเพื่อนๆดูครับ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดี